สวัสดีครับอยู่ผมโกวิโลเกียวซิ่งอีกคลิปครับผม วันนี้มาดู คนแก่หัดปั่นนา รถก็เก่าคนก็แก่ แจ๋วแจ๋ว คนหัดใหม่ก็จะประมาณนี้ครับ ช้าๆแต่ได้ใจความ คนเราต้องให้โอกาสกันครับ หวงรถไว้ หวงรถไว้ไม่ได้หรอก ปล่อยให้เขาขับไป เวลามานาเขาอีกก็ปล่อยให้เขาขับไปเราก็สบาย แต่เราก็ต้องดูครับ ว่างานยากงานง่าย งานที่เออต้องถนอมรถ ว่า ถ้าเป็นนาน้ำก็ให้ปั่นไม่ได้ครับ แกก็ไม่น่าจะรู้จัก เลี้ยงหางขึ้นหรอก คือปั่นแห้งมัน วางสุดมันก็ไม่หนักครับ เบาๆวิ่งไปเลย เราก็ ปล่อยให้แก ปั่นช่วยบ้างครับ ถ้าหวงรถไว้เราก็เหนื่อย แต่ว่ารถใหม่ๆเขาก็หวงอย่างว่าแหละ ข้างข้างคณาแกก็ไม่เข้าครับ เพราะว่าบอก ไม่ให้แกเข้า รอบเลยครับ ให้แกปั่นเอาแต่ใจกลางมัน คนเรา <coughs> ทำได้กันทุกคนแหละครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะเอาใจใส่ไหม บางที เขาก็อยากจะ ลองดูแต่เขาก็ไม่กล้าขออย่างนี้ อันนี้ผมบอกให้แกขับเลยนี่ เอาผมง่วงนอนกรีดยางครับ ปั่นเสร็จจากข้างสวนปาล์มมาก็ มาจากไทยก่อนครับ ก็มาปั่น ปั่นตรงนั้นเสร็จก็มานาแกก็เลยให้แก ปั่นเองเลย แล้วรอบสองเราค่อยเก็บให้แก ผมก็ไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่าก็คือเคยทำนะครับ เอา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  เอาเอาเอา เอาเอา เอา เอา ขี้เล่นอีกขี้เล่น ไป ไป ยำเขายังอ่ะ เห็นไหม ไป เฮ้ย ไป ไป วิ่งวิ่ง อ่า เยี่ยมเยี่ยม ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ